สวัสดีค่ะ ยาลักกี้มาแล้วค่ะ วันนี้ยาลักกี้อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ จะพาเพื่อนๆไปชมต้นไม้ในสวนของยาลักกี้ค่ะ ต้นไม้ที่ย่าบอกนี้เป็นไม้แขวน จริงๆแล้วสามารถปลูกเป็นพืชคลุมดินก็ได้ ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ แต่ย่า มีที่แขวนย่าก็จะทำเป็นไม้แขวนค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะ ซึ่งถ้าหามาปลูกไว้ในบ้านก็จะเป็นการดีนะคะทำให้เรา มีความสุขเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเราค่ะ ไปดูเลยค่ะว่าต้นไม้ของยาลักกี้คือต้นอะไรค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นเพชรพลอย, เศรษฐีเพชรพลอย, แดงชาลีหรือมณีล้อมเพชรค่ะ มีชื่อเรียกกันต่างๆ ตั้ง4ชื่อเลยนะคะเพื่อนๆนะย่าซื้อมาปลูกครั้งแรกกระถางเดียวแค่ 35 บาทค่ะ ซื้อที่ตลาดต้นไม้นะคะ แล้วย่าก็เอามาขยายเองค่ะ เน้นการขยายเพาะพันธุ์เองนะคะ เรามีความสุขในการขยายพันธุ์ต้นไม้อยู่แล้ว เพื่อนๆดูสิคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ชอบแดดจัดนะ ชอบแสงแดดเต็มวันเลยเพื่อนๆดูแลง่ายค่ะ รดน้ำทุกวัน เช้าหรือเย็น หรือทั้งเช้าทั้งเย็นก็ได้ สำหรับดินปลูกก็ใช้ดินทั่วๆไปค่ะ เรามาดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆมาดูใกล้ๆค่ะ ใบก็เป็นใบเดี่ยวเรียงตรงข้าม ใบเป็นรูปไข่ถึงรูปรี มีความกว้างประมาณ 2-3 เซนติเมตร ความยาวก็ 2-5 เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบมนถึงสอบค่ะ ขอบใบเรียบ แผ่นใบเป็นสีม่วง สีแดงเข้ม มีขนสั้นนุ่มๆ สีขาวปกคลุมอยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเอาไว้ในที่ร่มมันก็จะออกเป็นเขียวๆเหลืองๆนะคะ แต่ว่านางชอบแสงแดดจัดเลยค่ะ ถ้าแสงแดดจัดก็จะออกเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่ารักมากค่ะ เพชรพลอยหรือแดงชาลีนะคะย่าถนัดจะเรียกเขาว่าเพชรพลอยเขามีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆ ดอกของเขาจะเป็นสีขาวนวล ออกดอกเป็นช่อๆบริเวณปลายกิ่งค่ะ อันนี้ย่าชำเอากิ่งเอายอดมาปักชำนะคะ ใช้ดินปลูกทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วย่าปักชำได้ประมาณ1เดือนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปักชำของย่ากันนะคะ เพื่อนๆดูว่าย่าจะปักชำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนการขยายพันธุ์นะคะ เห็นไหมคะ ย่าตัดกิ่งมาจากต้นแม่นะคะ แล้วย่าก็จะเอามา แช่ในน้ำยาเร่งรากค่ะ น้ำยาเร่งรากของย่าก็จะมี กะปิค่ะ มีกะปินะคะ มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ 1ฝานะคะ 1ฝา น้ำสะอาด ผสมในน้ำยาเร่งรากนะคะ แล้วก็ละลายกะปิค่ะ ละลายกะปิ เอากิ่งของต้น เพชรพลอยนะคะ เพชรพลอยแดงชาลีค่ะ เพชรพลอยแดงชาลี นี่นะคะ เอาแช่ลงไปในน้ำยาเร่งรากค่ะ ไว้ในน้ำยาเร่งรากค่ะ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะเอามาปลูก ดินปลูกก็ใส่ถ่านลงไปค่ะ ใส่ถ่าน ใส่ ดินปลูกนะคะ ใส่ดินปลูกแล้วย่ารดน้ำให้ชุ่มฉ่ำนะคะ แช่ในน้ำยาเร่งรากแล้ว 15 นาทีค่ะ เอามาปลูกกันเลยค่ะ ประมาณ 1 เดือนก็ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่ย่าแขวนไว้นั่น ย่าปลูกไว้ 1 เดือนนะคะ เป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะเพื่อนๆ แดดจัดถึงแดดเต็มวันค่ะ เพื่อนๆคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วง่ายมากค่ะ เก็บไปไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ค่อยเอาออกแสงแดดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ต้นไม้ที่ยาลักกี้พาไปชมนะคะ ต้นเพชรพลอย เศรษฐีเพชรพลอย ต้นแดงชาลีหรือมณีล้อมเพชรนะคะ ซึ่งมีชื่อหลายๆชื่อแล้วแต่คนจะเรียกค่ะ ได้เห็นยาลักกี้พาไปดูนะคะ ที่ย่าเอาแขวนไว้แล้วก็ไปชมกันขั้นตอนการขยายพันธุ์ที่ยาลักกี้ทำให้ดู คิดว่าเพื่อนๆทำได้นะคะ หาได้ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้นมาทำพันธุ์ เพื่อนๆก็ไปที่ร้านต้นไม้ค่ะ มีราคาตั้งแต่ 35 บาทนะคะ ขึ้นไป แต่ถ้าซื้อในอินเทอร์เน็ตก็มีค่ะ ย่า search ดูแล้วมีตั้ง 35 บาทจนถึง 400 กว่าบาทค่ะ เพื่อนๆก็สะดวกตรงไหนก็สามารถซื้อมาปลูกได้นะคะ คิดว่าคลิปของยาลักกี้วันนี้คงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำลองไปปลูกดูนะคะ มีความสุขค่ะ วันนี้ยาลักกี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย